สนับสนุนโดย Lenovo Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ ถ้าใครได้ตามข่าวช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จะมีข่าวว่า Niantic Lab หรือว่าผู้สร้างเกม Pokemon Go ได้เริ่มทำการไล่แบนครับ ผู้ที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นในเกม Pokemon Go ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบอทหรือว่าการใช้ Fake จี พี เอส มุดไปจับ pokemon ที่ต่างประเทศก็ตาม เรียกได้ว่าโดนกันทั่วหน้าเลยทีเดียว ส่วนคนที่เปิดบอทแล้วยังไม่โดนต้องบอกว่ากำลังเข้าคิวอยู่ เพราะเจ้านี่เด่นในเรื่องของการแบนย้อนหลังอยู่แล้วถ้าเจอแบบนี้ขณะที่ล็อกอินเข้าเกม สันนิษฐานก่อนเลยว่าโดนแบนเข้าแล้วครับ แต่ถ้าจะให้ชัวร์เวลา Niantic Lab แบนจะมีอีเมลแจ้งเข้ามาด้วยว่าจะโดนแบน โดยล่าสุดในกลุ่มของ Pokemon Go Hardcore Thailand เนี่ย กลุ่ม Facebook เกี่ยวกับเกม Pokemon Go แบบจริงจัง มีการคำนวณค่าออกมาครับ รวมถึงเทคนิคการเล่นเกม Pokemon Go แบบจริงๆจังๆ แล้วมี user ท่านหนึ่งในกลุ่มมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการแบนของ Niantic Lab ไว้ดังนี้ นั่นก็คือ ฮ่าฮ่าฮ่าแบนเราหรือ ทุกคนไม่ต้องตกใจมันไม่กล้าแบนจริงหรอก Niantic เดี๋ยวมันก็คืน ไอ ดี ให้ แถมใจดีให้เซตตัวละครใหม่ด้วยนะเออ เข้าใจว่าเพื่อนๆ user คนนี้ครับ ได้ทำการเปิดบอร์ดในเกม Pokemon Go แล้วก็โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ไม่นานก็ได้ ไอ ดี คืนซะอย่างนั้น ปัญหาคือ ไอ ดี ดันโดนรีเซ็ตจากเลเวล สามสิบห้า เหลือเลเวล หนึ่ง พร้อมกับเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมด pokemon ที่เคยบอดได้มารวมถึงไอเทมที่หมุนป้ายได้มาก็หายเกลี้ยงเลยครับ มีค่าเท่ากับสมัคร ไอ ดี เล่นใหม่หมดเลย เรียกได้ว่าเป็นการปลดแบนที่เจ็บแสบมากๆจนเจ้าตัวต้องใส่แฮชแท็กเอาไว้เลย ยังไงก็เล่นกันแบบพอดีพอดีค่อยๆเป็นค่อยๆไปเก็บเลเวลและจับ pokemon ไปเรื่อยๆดีกว่าฮะ กด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันสักหน่อย สวัสดีครับ